รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับบับเบิ้ลยังแฮปปี้ในรายการมือใหม่วัยเก๋า เก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิต เป็นรายการที่ ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการร่วมกับยังแฮปปี้รายการนี้นะคะจะพาทุกท่านไปสำรวจวิธีคิด และการใช้ชีวิตของวัยเก๋าที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเนี่ยค้นหาศักยภาพของตัวเองจนเจอ และใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างแฮปปี้ค่ะ งานอดิเรกค่ะ เป็นงานที่ทำยามว่างเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าเป็นวัยที่ไม่ได้มีภาระหรือว่าความกังวลในเรื่องการทำงาน แต่อาจจะเครียดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน ไม่ได้พบเจอใครหรือว่าสิ่งใหม่ๆเท่ากับวัยอื่น งานอดิเรกค่ะ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมเพื่อเพิ่มคุณค่า แล้วก็ความสุขในชีวิตให้กับวัยเก๋าค่ะ วันนี้บับเบิ้ลเลยชวนพี่ป้อมยังแฮปปี้เจ้าแม่งานอดิเรกมาช่วยวัยเก๋าทุกคนทำกระเป๋าใส่แท็บเล็ตกันค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องป้อมจะมาชวนนะคะพี่ๆสร้างชิ้นงานชิ้นหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่า มันหาไม่ได้แล้วหาไม่ได้เพราะว่าซองแท็บเล็ตเนี่ยค่ะไปหาซื้อในตลาดไม่ได้แล้วจริงๆนะคะแต่จริงๆแล้วว่าพอเราหาซื้อไม่ได้แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ชิ้นงานให้มันกลับมาใช้ได้อีกนะคะอ่ะอยากรู้ละสิคะว่ามีวัสดุอะไรบ้างนะคะง่ายๆมากเลยค่ะพี่ถ้าพี่ยังไม่มีผ้าไปหาเสื้อผ้าเก่าๆมานะคะแต่น้องป้อมอ่ะมีผ้าหนึ่งชิ้นนะคะผ้าหนึ่งชิ้น เราก็เข็มได้นะคะเราก็กรรไกร หรือสายวัดไม้บรรทัดก็ได้ค่ะไม่จำเป็นว่าเฮ้ยน้องป้อมไม่มีสายวัดไม่เป็นไรนะคะเอาไม้บรรทัดมานะคะเราก็ ยางยืด ที่น้องป้อมบอกไงคะว่ายางยืดไม่มีกางเกงค่ะกางเกงลูกกางเกงอะไรไปตัดมาหน่อยหนึ่งได้เลยค่ะ เรามาเริ่มนะคะก็คือ ถ้าพี่มีนะคะจะไซส์ไหนก็ได้เนาะก็คืออะถึงแม้จะหาซื้อได้ก็เถอะนะคะแต่อันเนี้ยนะคะป้อมหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะเริ่มจากการวัดค่ะวัดตามความยาวของนะคะมือถือเราหรือแท็บเล็ตเราเนาะนะคะอ่ะ น้องป้อมใช้ทั้งสองตัวเลยเนาะพี่ก็บอกอ่ะน้องป้อมพี่มีสายวัดจะวัดยังไงเอาไม้บรรทัดก็ได้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะวัด มันไม่พอเนาะก็กะประมาณสัก34เซนนะคะ34เซนแล้วก็จดเอาไว้นะคะว่ายาว34เซนนะคะแต่34เซนตัวนี้ค่ะมันก็แค่หุ้มนี้เนาะนะคะมันต้องหุ้มถึงด้านในด้วยเนาะคะ ก็วัดเผื่อมานะคะ อีกกี่เซน20 25เซนแล้วกันเนาะนะคะเวลาพิมพ์หุ้มเนี่ยมันจะได้มิดกำลังพอดีนะคะ จดเอาไว้เลยนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็ นะ ความกว้างค่ะความกว้างนะคะ ความกว้างเนี่ยประมาณ22เซนครึ่ง แต่ตรงนี้ค่ะพี่ๆบอกได้เลยว่าเราจะต้องเผื่อเย็บขอบ เห็นไหมคะถ้าป้อมตัดตรงนี้มันจะไม่มีขอบเย็บเนาะต้องเผื่อไปประมาณสักเซนหนึ่งหรือเซนครึ่งเวลา เย็บเขานะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นของจริงว่าเอ๊ะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ วันนี้ป้อม ไปเอาเสื้อนะคะเก่าๆมาเนี่ยค่ะ กีนี้ป้อมบอกว่ายาวเท่าไหร่นะโอ้อายุมากจำไม่ค่อยได้ละ ยาวเท่าไหร่เอ่ยนะคะ30 35 36บวก25เนาะนะคะ วัดไป ค่ะกีนี้ที่เราวัดแล้วนะคะก็คือกว้างคูณยาวเนาะแล้วก็ส่วนพับด้วยนะคะรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดยาว64เซนค่ะ4เซนเนาะง่ายเลยอายุมากๆแล้วมันก็ต้องใช้ไม้บรรทัดเนาะสำหรับ เพื่อที่จะยึดเอาไว้ทำให้พี่เนี่ย สอยได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เนา อย่างนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้ นะคะแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ก็สอยเลยค่ะแต่วันนี้น้องป้อมจะทำอีกวิธีหนึ่งให้พี่เห็นนะคะว่า ไม่ต้องเสียเวลาเนาก็ได้นะคะแค่มีเข็มหมุด นะคะก็ กึ่งเขาไว้เลยค่ะแต่ระวังมือหน่อยเนาะ เรียบร้อย มาค่ะ ผ่านกระบวนการเนากันอ่ะพี่สนเข็มนะคะอย่าลืมค่ะตัวช่วยของน้องป้อมไปไหนแล้วที่สนเข็มนะคะตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ป้อมจะใช้ตัวพันอย่างนี้นะคะ คือได้หลายวิธีแม่ก็บอกว่าใช้พันที่นิ้วก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดเลยค่ะพี่ของป้อมพันที่ปลายเข็มเนาะ เรียบร้อยนะคะ โอเค เนี่ยนะคะ มา ซ่อนด้ายกันค่ะ ซ่อนด้ายก็คือเอาเข็มอะค่ะเข้าไปนะคะในมุมผ้าเนาะแล้วก็ ตัวเข็มออกมา จิกผ้าหน่อยหนึ่งค่ะ จิกเพื่อที่จะยึดเหมือนกับเส้นด้ายนะคะด้านในด้านเนื้อด้านนอกตรงนี้ค่ะให้ยึด แค่นี้ค่ะหรือนะคะพี่อาจจะใช้การด้น นะคะด้นถอยหลังก็ได้นะคะหรือการเนาถี่ๆก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยค่ะแต่ป้อมว่าอันเนี้ย ทำให้ป้อมเนี่ยย้อนวันวานไปคิดถึงแม่นะคะว่าตอนที่ป้อมเนี่ย สอยกระโปรงนักเรียนน่ะ เนี่ย โอ้โห ไปลองทำดูค่ะพี่ เนี่ยนะคะเอาเข็มเข้าไปตรงที่รอยพับเนาะ นะคะ โอเค แล้วก็ เอาเข็มออกมา สะกิดผ้าเขาเรียกว่าสะกิดเนาะ สะกิดผ้าก็คือเหมือนกับว่าประมาณเส้นด้ายนะคะนิดหน่อยไม่ต้องเยอะเนาะ แล้วก็เห็นไหมคะเราก็จะไม่เห็นด้ายที่มันอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะถูกยึดได้นะคะ โอเคค่อยๆทำค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย มีเทคนิคอะค่ะ เวลาที่พี่จะเนาผ้าเห็นไหมคะมีตะเกียบ ใช้ตะเกียบเนาะ ยึดผ้าไว้เนาะนิ้วโป้ง จับตรงนี้ไว้นะคะเพื่อที่จะยึด ให้มันมีความตึงเนาะคะแล้วก็เห็นเวลาที่เราสอยได้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะตรงนี้ไว้ เห็นไหมคะมันจะทำให้เราทำงานได้เร็วนะคะอันนี้ถามว่าช่องไฟอะค่ะถ้าเราต้องการนะคะให้มัน เขาเรียกว่า ช่องไฟถี่นะคะการที่จะหลุดเนี่ยมันก็จะยากนะคะ ก็แล้วแต่ว่าค่ะว่าอาจแรกๆเลยอาจจะแบบช่องไฟไม่เท่ากันนะคะในการสอยนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะสะดวก ยากไปไหมคะ โอเค เนี่ยค่ะ ตัวนี้มันอาจจะลำบากนิดนึงถ้าสมมติถ้าสอยนะคะมันก็จะ แบบไปทีเดียวเลยเนาะแต่เผอิญป้อมใช้เข็มหมุดยึดเขาไว้เวลาที่เราจะสอยนะคะเราก็เลื่อนเข็มหมุดแต่ก็เราไม่ต้องทำงานแบบสอยไปครั้งหนึ่งแล้วก็มาสอยอีกนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะเอาใหม่เนาะเอาเข็มเข้าไปในรอยพับนะคะแล้วก็แทงออกมาสะกิดผ้านะคะน้อยนิดนึง โอเค แล้วก็เวลาที่จบค่ะลืมไปเห็นไหม คนแก่ใจร้อนนะคะเวลาจบค่ะเห็นไหมแทงเข็มลงมานะคะแล้วเอาด้ายค่ะพันที่หัวเข็มปลายเข็มนี้เนาะ และเอานิ้วโป้งค่ะ ยึดเขาไว้เนาะ เราก็ดึงขึ้นมาเพื่อให้ ยึดเขาแน่นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ1ด้าน เรียบร้อยแล้วนะคะได้พับ1ด้านแล้วเนาะนะคะถามว่านะคะเอ๊น้องป้อมขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะคะหยิบมาเลยค่ะพี่ อ่ะตัวนี้นะคะ วางเลยค่ะ แล้วพี่ก็กะเลยเนาะเพราะทีนี้เราวัดแล้วนะคะให้อยู่ประมาณนี้เนาะนะคะเราก็พับ นะคะง่ายมากเลยถ้าพี่ไม่มีไซส์วัดไม่มีไม้บรรทัดนะคะเราใช้ของจริงเนี่ยแหละค่ะวัดไปนะคะโอเค เราก็กะช่วงนี้หน่อยนึง เราจะทำนะคะหุ้มและตัวนี้ที่ป้อมบอกค่ะต้องพับ1เซนเนาะนะคะก็กะระยะหน่อยนึงว่าประมาณ1เซนเนี่ย มันประมาณไหนนะคะก็อาจจะกระเถิบเข้ามาหน่อยนึง นะคะ1เซน กะ1เซนเนาะนะคะประมาณไหน แล้วก็พับเขานะคะ แค่นี้ค่ะพี่เราก็ดึงตัวต้นแบบออก นะคะเก็บเขาไว้ก่อน ของเก่าแล้วต้องดูแลดีๆนะคะเนี่ยค่ะภาพมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เย็บ นะคะสองด้าน ตอนนี้ไม่ต้องสอยซ่อนได้แล้วนะคะเย็บปกติพี่อาจจะเย็บแบบด้นถอยหลัง หรือเย็บแบบเนา ทีๆนะคะยึดเขาไว้นะคะแต่ของป้อมเนี่ยป้อมเลือกวิธีการด้นถอยหลังเพราะว่าฝีเข็มนะคะกลับได้นะคะมันจะยึดแล้วก็มันทำให้ ตัวซองของเราอะค่ะใช้ระยะเวลาแบบเขาเรียกว่าอยู่กับเราได้อีกหลายเดือนนะคะตัวนี้ค่ะมาลงมือกันเลยค่ะ โอเคด้นถอยหลังด้นยังไงนะคะปลายนี้นะคะป้อมจะเว้นไว้เนาะ นะคะป้อมจะมาแทงระยะเวลาช่องไฟขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เห็นไหมคะ ช่องไฟเนาะหน่อยหนึ่งเนาะ นะคะ แล้วก็ขึ้นมา เห็นไหมคะ ถอยหลังอันนี้คือเดินหน้าเนาะอันนี้คือเดินหน้าอันนี้คือถอยหลังเห็นไหมคะ ถอยหลังค่ะ ถอยหลังมา แล้วก็นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งอะค่ะจับตัวนี้ไว้เนาะ โอเคแล้วก็ดึงขึ้นมา ก็เรียบร้อยแล้วนะคะพี่นะคะสองฝั่งเลยเนาะ นะคะก็คือวิธีการด้นถอยหลังเนาะนะคะทั้งสองฝั่งก็จะเป็นซองละ เห็นไหมคะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะนะคะเวลาที่เราเป็นซองแล้วเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีตัวยึดนะคะพี่เห็นไหมคะว่า ตัวยึดตัวเนี้ยนะคะ ถ้ามันเย็บตรงเนี้ยมันก็จะไม่ยึดถูกไหมคะเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเข้ามาประมาณ1 เซนเนาะนะคะง่ายๆเลยไม่ต้องมัดเลยพี่พับนะคะ แล้วสอยหรือเย็บแค่ไหนนะคะพี่ตัดแค่นี้เลยค่ะ แค่นี้นะคะทั้งสองฝั่ง เนี่ยค่ะ เราก็พับ เก็บมุมเนาะนะคะ ตัวนี้พี่จะสอยพี่จะด้นถอยหลังก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะว่า พี่อยากให้ซองโทรศัพท์ของพี่นะคะออกมาใน ดีไซน์ไหน ฝีเข็มแบบไหนเนาะแต่ป้อมอ่ะ เขาเรียกว่าทำแบบเร็วๆสุดนะคะเราก็ทำไปคิดถึงแม่ไปก็คือสอยซ่อนได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งข้าง เดี๋ยวก็จะไปต่ออีกหนึ่งข้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เย็บทั้งสองด้านเนาะนะคะตอนนี้ค่ะเราก็ได้นะคะ ซองนะคะผ้า ใส่แท็บเล็ตเราแล้วนะคะ เรียบร้อย นะคะแต่ เราต้องมีที่ยึดค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะลองใส่ก่อนเนาะ เป็นไงคะตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ยึดเนาะมันก็แบบนี้ค่ะ ตัวเนี้ย พี่ก็นะคะเรารู้ละจังหวะมันประมาณขนาดนี้ใช่ไหมคะ ค่ะเรา ขีดไว้ ที่เราจะใส่ยางยืดเนาะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ สองฝั่งเลยค่ะ ก่อนใส่ยางยืดนะคะ พี่ต้องพับมุมตรงนี้ก่อน อีกวิธีหนึ่งนะคะที่บอกว่าจริงๆแล้วอะวิธีการเย็บอะมันมีหลายนะคะวิธีการนะคะว่าเรา จะทำให้เส้นด้ายสวยงามไหม นะคะหรือไม่สวยงามนะคะวันนี้ป้อมอยากให้พี่ โชว์ว่า มันเป็นการโชว์เส้นด้ายก็ได้นะคะ เราก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเลยแล้วก็ พี่ลองไปค้นดูนะคะว่าพี่ มีเส้นไหมสวยๆไหมนะคะ สามารถที่จะเดินเส้น ที่ทำให้โทรศัพท์ของพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเรา ใช่ไหมคะเราสอยก็ได้นะคะแต่ป้อมอยากให้เพิ่มสีสันสักหน่อยนึงนะคะอ่ะไหนๆสีชมพูแล้วนะคะเราก็ใช้สีชมพู พี่สังเกตเข็มอะป้อมจะใช้ไม่เหมือนกันเวลาที่เข็มเย็บผ้า จะเล็กกว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเส้นด้ายที่พี่จะใช้ด้วยนะคะว่าเส้นด้ายใหญ่หรือเส้นด้ายเล็กนะคะ ป้อมอยากให้แบบมีสีสันหน่อยนึงเนาะ นะคะ ใช้วิธีการ เนาก็ได้ค่ะเพราะว่า มันจะโชว์ลายเส้นไหม นะคะ ให้เห็นสวย หรือจะใช้วิธีการสอยก็ได้ค่ะนะคะแต่วันนี้ป้อมให้พี่เห็นวิธีการทำเนี่ย หลายๆแบบว่าจริงๆแล้วมันสามารถ ทำได้ เย็บได้หลายรูปแบบนะคะในการที่จะทำให้ ซองโทรศัพท์เราเนี่ย มาในลักษณะรูปแบบไหนมีเส้น ไหมสีสัน นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว หรือพี่จะใช้ด้นถอยหลังก็ได้นะคะ ตัวนี้ แต่ป้อมอยากให้เห็นเป็นแบบ เป็นสีไหมสวยหน่อยนึงเนาะ เราก็เก็บเหมือนเดิมค่ะ ที่น้องป้อมบอกว่าเราติ๊กไว้ใช่ไหมคะว่าเราจะติด ยางยืดประมาณไหนเนาะประมาณนี้ นะคะ ยางยืดของเรา ยางยืดของเราเนี่ยป้อมจะใช้ขนาด2เซนเนาะ ทำแบบนี้นะคะทั้งสองด้านเลยเนาะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไงคะซองผ้าของเรานะคะที่ไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ ค่ะเรามาลองใส่กันดูค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้ค่ะน้องป้อมบอกได้เลยว่า สิ่งที่ทำตัวนี้มันสามารถทำให้พี่ๆเนี่ยค่ะไม่เหงาเลยนะคะมันใช้ เวลาว่างนะคะ ให้เป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะแล้วก็สิ่งที่ตามมา ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะก็จะทำให้แบบอู้ เธอเก่งจริงๆเลยฉันก็มีเนี่ย คือถ้าเราเนี่ยใช้ซองแบบนี้ที่เราใช้ตามท้องตลาดเนาะ เบื่อแล้วนะคะ ทำยังไงนะคะก็ต้องไปหาซื้อมันหาซื้อไม่ได้นะคะตัวเนี้ย พี่สามารถนะคะซองผ้าของเรา ไปออกไปข้างนอกวันนี้พี่กลับมาซักนะคะเราก็ใส่ซองที่มีลวดลายใหม่ เป็นไงคะทำให้ชีวิตพี่นะคะหรือชีวิตน้องป้อมสูงวัยอย่างน้องป้อมเนี่ยมีสีสันขึ้นมานะคะออกมาก็เหมือนกับเป็นเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งได้เลยนะคะยังไงก็ลองทำดูนะคะป้อมว่าไม่ยากเลยค่ะ
สำหรับวัยเก๋าท่านไหนนะคะ ที่อาจจะไม่ถนัดงาน DIY เย็บปักถักร้อย ก็สามารถเลือกงานอดิเรกอื่น ๆ ที่มีอยู่มากมาย ให้เลือกตามความชอบและความสามารถได้เลยนะคะ เช่นการดูแลสวน การปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ การเล่นดนตรี การวาดรูป ก็สามารถช่วยในการพัฒนาสมองได้เช่นกันค่ะ แถมยังช่วยคลายความเหงาได้อีกด้วยนะคะ ในครั้งหน้ารายการมือใหม่วัยเก๋า เก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิต จะพาไปพบกับวัยเก๋าท่านไหน ติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้ป้าเบิ้ลและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ